โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมบูมกันนะ ก็วันนี้ครับตามคำสัญญา ผมสัญญาไว้นะ ก็คือหลังจากคราวที่แล้วครับสร้างเค้กสตรอเบอรี่ไปเพื่อนๆอาจจะโอ้ยมีแค่เค้กสตรอเบอรี่รสเดียวเองเหรอนะครับก็นี้ครับอีกรสหนึ่งเป็นรสเค้กนะครับ คือสร้างเหมือนสตรอเบอรี่เลยนะ มาดูกันว่ามันสร้างยังไงโอ้ยทุบอีก โอเคครับ อาจจะมีลืมบ้างนะ โอเค วางไป8ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 บล็อกที่ใช้วางครับ บล็อกแรกก็คือ Gray Sand Clay มา1 มา1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 ก็คือถ้าใครแบบสร้างงงหรือว่าแบบไม่เข้าใจอะไรเงี้ยครับ ก็ดูบ่อยๆนะ 1 2 1 2 เดี๋ยวดิ3ครับ 3แล้วก็1 2 1 2ก็1 2อย่างนี้เนาะโอเคครับ ก็ขึ้นไปอีก1ชั้นได้ไหม1ชั้นหรือ2ชั้น ขึ้นไปอีก1ชั้นนะครับ อะไร ใครอยากแต่งข้างบนเติมเองก็ได้นะ เพราะอันนี้ผมแต่งแบบ แต่งไม่สวยครับ ใช่ โอเค ลืมเลย ก็คือเนี่ย ผมก็สร้างสวยๆได้ประมาณนี้นะครับ <coughs> โอ้ขอโทษครับ พอดีมันไม่ค่อยสบาย แล้วก็ใช้ brown sand clay ครับ วางเลย ช็อกโกแลตก็ต้องคู่กับ brown yes sir โอเค วางปิดไปเลยครับ นี่ ปิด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 ไปเลย นี่ครับ แล้วก็ปิดไปเลย ก็คือผมก็เคยเห็นคนคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าพวกเกม Minecraft เนี่ย ยอดวิวมันไม่ค่อยมีเนาะ แล้วอีกอย่างนะ ยิ่งวิธีการแบบสอนสร้างเนี่ย วิวมันก็จะน้อยลง น้อยแบบน้อยมาก เพราะบางคนก็ไม่ต้องกดซ้ำก็ได้ ไม่ต้องกดซับก็ได้เนาะ ก็แบบก็ดูได้เลยเนาะ อาจจะบ่นหน่อยเนาะวันนี้ โอเค วางไปเลย วาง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  โอเคครับ วางไป วางไป แล้วก็ใช้ brown sand clay เหมือนเดิม โอ้ยไม่ใช่ครับ ใช้ขนแกะสีน้ำตาลนะ เพื่อความหลากหลายเนอะ เพื่อความหลากหลายครับ โอเค วางไป ก็ช่วงนี้ผมก็ขอตัดก่อนแล้วกัน โอเคครับ ก็วางเสร็จปุ๊บใช้ black sand clay นะครับ นี่ black sand clay ทำอีกชั้นหนึ่งเลยก่อนที่เราจะปิดเนาะ โอเคครับ black sand clay มา คือช็อกโกแลตอะผมไม่รู้ว่าผมจะทำลายยังไงดีไง ผมก็เลยทำเป็นชั้นไป มันมีหลายๆสีหน่อย โอ้ยอย่าติดเซ่ คนอาจจะเห็นนี่มันอะไรกับพี่ข้างๆเนี่ย <coughs> มันเป็นมังกรครับ แต่ว่าผมสร้างไม่สมส่วนก็เลยไม่เอาละ โอเคครับ แล้วก็นี่ใช้ gray sand clay นะครับ ปิดเลย ปิดนี่คือปิดหมดเลยนะ ปิดเลย ใช่ครับ ตรงนี้แอบเห็นรอยเปื้อนๆนิดนึง ครับ ปิด ปิดครับ ต้องปิดหลายๆชั้นหน่อยนะ ครับ โอเค ว่างไป อุ้ย ครั้งนี้เร็วเนาะ รอบแล้วตั้ง10นาทีเลย เนื่องจากอาจแบบสร้างชินแล้วอะไรอย่างงี้ครับ มาครับ ชั้นต่อไปใช้นี่เนาะ ใช้นี่ครับ ใช้ brown sand clay วางชั้นหนึ่ง ใจเย็นนะ ใจเย็นคนแบบ เย่มันนานไปแล้ว พี่ โทษที โทษที ส่วนนี้ก็วางให้มันดูรวมแบบ เฉพาะของตัวเองได้นะ ไม่ต้อง ดูตามผมหมด นะครับ ผมก็จะทำให้มันเป๊ะเลยนะ ทีเลยว่าอะไร ไม่ครับไม่ครับ โอเค แล้วก็มาทำไอ้ข้างหลังตรงนี้ก่อนเลยนี่ ข้างหลังตรงนี้ครับ นี่ ไปที่ครับ brown sand clay เอ้ย ถ้าคนแก่สีน้ำตาล แล้วก็ใช้ black sand clay นี่ ไม่แน่ใจนะว่ากี่ชั้นก็เอามันสูงๆไว้ก่อน เอา8ก่อนนะ 4 5 6 สูงไปปะ 6ชั้นไหม อ่ะ เอา8ไปเลย <coughs> โอ้ยสูงไปสูงไป7ชั้นเป็นไง สูงไปปะ โอเคครับ6ชั้นก็พอแล้ว นะแล้วก็มา โนไม่ใช่อันนี้ อันนี้ครับ โอเคแปะแปะแปะ แล้วก็แปะไปเลยให้มันเหมือนแบบเป็นท็อปปิ้งช็อกโกแลตปักครับใช่ ใช่ครับโอเค ต่อมาครับมาที่เชอร์รี่เลยเชอร์รี่นี่โอ้วางยังไงของมันวะ ครับเชอร์รี่วางอย่างนี้ นี่นะเป็นเชอร์รี่ ก็แบบเชอร์รี่เหรอใช่ครับนี่คือวิธีการวางเชอร์รี่อ๋อไม่ใช่ครับผมพูดผิด <coughs> ต้องมีอันนึง นี่ครับเชอร์รี่ โอเคครับ โอเคครับหลังจากอันนี้ มันหรือเปล่า เดี๋ยวโหทำไมมันไม่เป็น เนี่ย1 2 3 โอเคครับผมไปดูมาแล้วนะครับมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคครับนี่ก็คือจะเป็นมุมนี้เลยมุมนี้อาจจะไม่สวยในรูปแบบนี้นะแต่พอราดแยมมันจะสวยนะ มาดูกันกับการราดแยมนะ ราดแยมนะครับโอ้มือละนี่ครับวางอย่างนี้คือวางให้มันแบบมันเต็มไปเลย แยมนี่คือไม่ได้จู่ๆก็จะมาวางนะ นี่เห็นไหม มันมีการต่อกันด้วยนะ ครับให้มันต่อกันเลย ตอบกันครับให้มันต่อกันเลย ตรงนี้มันดูไม่สวยจริงนะ แต่ว่าเราสามารถปรับแต่งเปลี่ยนอะไรของมันได้ โอเค ราดไปเลยครับไม่เป็นไรครับตรงนี้เลอะๆมันไม่เป็นไร โอเคเราเติมมัน ไม่รู้เป็นเชอรี่ <coughs> โอเคครับ ก็จะได้เค้กแบบว่าเค้กประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เราก็จะได้เค้กช็อกโกแลตแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหมือนตัวอันแรกที่ผมทำมากนัก แต่ว่าก็ยังเหมือนเหมือนกันอยู่เนาะ เห็นไหม เค้กช็อกโกแลต ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำเค้กอะไรอีกไหม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าใกล้ฤดูหนาวนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะสร้างอะไรดีเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ